สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้แชมป์นะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงงานแล้ว จะพาทุกคนมาดูบรรยากาศงานในค่ำคืนนี้นะครับผม นี่ ก็จะ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ศิลปินก็จะนั่งอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่ ก็ของก็จะยกจากลงจากตรงนี้แล้ว เวทีก็จะอยู่ตรงนู้น เวทีก็จะอยู่ตรงนู้นเลยนะครับโน่นไปเดินขึ้นไปฝั่งนู้น นี่นะครับ วันนี้บรรยากาศงานและที่สำคัญนะครับ ทุกคน นี่เจ้าภาพนะครับ เจ้าภาพเลี้ยง ก๋วยเตี๋ยวด้วยนะครับ นี่ เจ้าภาพเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวด้วยโอ้โห แจ่มเลยนะครับ นี่มีโต๊ะให้นั่งกินด้วยโอ้โหทุกคน ผมบอกเลยว่าเจ้าภาพเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว เบมเอามาทำอะไรเนี่ยโอ้โห กินอะไรนะ
โนเส้นเล็กเด็กอีกชาม
กินก๋วยเตี๋ยว
ผักอย่างเดียว
โดนได้แล้วพี่ออสบอกให้ได้แล้วโอเคนี่บีเอ็มก็กินก๋วยเตี๋ยวนะครับผม นี่ก็ บรรยากาศงานก็ประมาณนี้นะครับพ่อกินแล้วใช่ไหมเนี่ยพ่อแจ๋วไหม
กำลังกินอร่อย
โอเคนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ